โอ้กูเรียนหน่อยครับ ขอเล่นหน่อยครับ นี่มึงจะบอกอะไรให้ อุ้ย มึงไม่เห็นก็ตังค์เย็ดแม่ เอาไปเป็นขอทานก่อน ทำมาทำหน้าบ้าว่าคอแตกอีกก่อน ไป เย้ อ้าวไปเหยียบไปเหยียบขากูหักตายเลย กูไม่ให้ค่ะ มันจะแก นิวเคลียร์ พี่กวางแล้ว กูไม่ได้กวางยังไง ไม่เดียว อ้าว อ้าว แหละ ไม่ต้องพอดีกว่า แล้ว นี่ก็ทำไม นาย ตักแตงโม วัดที่แอปเปิ้ลแล้วก็ กินเต็มตรง เออมันเขาก็ติดหัว อยู่ดำอย่างใหญ่อยู่ดีที่อุ๊ย โอ้ยตัวลิงอีตัวแมลงเวียน ตัวแมลงวีนออกไปจากบ้านฉันนะนี่มันบ้านฉันแมลงอีแมลงบี เกิดกันยิงได้ ไอ้เหี้ย ออกไป เมื่อแกพี่จีกู พี่จีกูเก่งมากฟรีจะบอกให้ ในตาชิปาระเบิด ฮะ อะไรนะ อะไรนะแม่ มั่ง หนูไม่ได้กิน ไอ้พวกแมลงวันอะไรเพียน มา เตรียมพื้นมัน มา แมลงวันอยู่นะครับ บึ้ง บึ้ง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 ไงมองแมลงวัน มันเยอะพูดเยอะ แม่ง เรามาเขาป้อมหน้ามึงดิ เฮียเป็นแกจริงๆ นี่มันคือตัวชุบคนเดวิด
อ้าวทุกคน สวัสดี คือวันนี้เจอเครียดสุดไปเลยนะ เพราะว่าไม่มีตังค์เติมเกม แต่ตอนเนี้ย
ขี่ด้วยกู บุ้มบุ้มบุ้ม ดูเครื่องยิง สอนทำเยี่ยมหมูหน่อยนะครับทำเยี่ยมหมูต้องเอาเยี่ยมหมูกับคนนะครับเยี่ยมหมูต้องใส่ น้ำแข็งต้องใส่ดังเพลิงกล้วยนะครับต้องใส่ ต้องดับเพลิง แล้วไปนะครับ แล้วก็ใส่ตรงบันไดนะ ตรงบันได เป็นลูกธนูครับ ให้มันเป็นผงแบบนี้เสร็จแล้วก็ใส่นี่ครับ ใส่นี่เข้าไปเรื่อยนะครับจะเป็นไม้เรื่อยนะครับให้เราตีแบบนี้ตีเลย ไม่ใช่ตีนะปั่นนะครับ ปั่นเลย ปั่นนิดหน่อยต้องใจหน่อยครับ มันขุดมันจะไวหน่อย โอเคเสร็จแล้ว นี่เราก็ได้หมูปิ้งทดลองนะครับหมูปิ้งทดลองที่ราคาหมูนี่ครับนี่ หมูปิ้งนะครับ ปิ้ง แล้วเป็นตัวปิ๊กนะครับมันก็ แล้วมันจะอยู่นับ เฮ้ยเกมบั๊กบนดิว อร่อยแบบ นวลพิน ดีดีดี ดีดีอันนี้ นี่เรามีลายทดลองครับ อันไหนที่มันเร็วปลุกกันคุณต้องฝ่ายนะครับ แนว มาลองเผากันนะครับ โอเคร้อนแล้วครับ นะครับใครจะเร็วกว่านี้ หรืออันนี้เราไม่เอาครับ อันไหนจะอันทับ โอ้โห ทุกคนผมตีไม่นะครับ การทำร้าย แตกกันไหมเนี่ย <laughs> ไม่เหลือแต่โชคครับ โอลาโลดีโดซาฟิงซูดีดีดาดีตู โอลาโลโอลาโล โอลา ตัวนี้จิ๋วนะอัพตัวนั้นใหญ่ ขอให้ลูกแม่ที่มีกุญติด อะไรจิก คนหนูทั้งบนชิปะ ดอกเดียวเอ็ดตำอทีอทีอทีมันมีคนที่เป่าอีเป่าอีเป่าอีเป่า เสียงดังเลยเพื่อนเนี่ยเอาดีๆก็ทุบมันเลยเพื่อน บักแตงโมโอ้มันหลักสิโอป้องเป่าขอปลา ขออยู่ในคนหน่อยสิไปได้ อะไรเพื่อน กูมีพลังพิเศษไงพลังปูพยา พลังเหมือนลงหนผีเลยนะเดี๋ยวกูก็เตะมึงออกไปด้วยมึงอ่ะอึดอัดอะ เตะเป็นรอยดีนะ เนะอัน เนะ เนะอันเนะ เนะ เนะ เออ ดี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  ดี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  ดี มึงน่าจะเผาลายนะ ทุกคนนอนครับ ตีให้คนนอนนะครับ ผ่าจะผ่าท้องครับ แม่ง มานี่ ตัดขาครับ ตัดขาให้เป็นแบบเป็นหนอน มีหนอนพยาธิอยู่ในนี้นะครับ มีหนอนพยาธิ มีหนอนพยาธิเต็มตัวนะครับ เมื่อเข้าไปทางกายตายเลย เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ด้วยนะครับ เสียงน้ำผีนะครับ นี่เสียงน้ำผีเอาไป แล้วเอามารวมกันครับ เอามารวมกัน